ค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติเชิญเข้ามาร่วมรับทานดินเนอร์ <laughs> ที่ราชวังนะคะ fine dining จะมีกี่คอร์ส
Fine dining
<laughs> จะมีอะไร
หรือว่าโต๊ะจีนพร้อมกินยับค่ะ ฮารุฮาราเหมือนอยู่เมืองนอก เอา
อยู่
อยู่เมืองนอก
ห้องนะคะมันก็จะเป็น ร้านอาหารข้างนอกจะเป็นร้านสเต็ก เราไปดูกันว่าข้างในจะสวยไหม แต่ว่าดูรูปมาคือสวยมาก
เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนของการถือศีลอดนะคะ ทางบริษัทของเรานะคะก็ได้จัดงานอิฟตาร์หรือว่างานรับประทานอาหารในช่วงเวลาละศีลอด หรือว่าหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกไปแล้วนั่นเองค่ะ
ทุกคนคือเราเข้ามาในงานแล้วแล้วมันเวอร์เกินเหตุแบบเกินเหตุคือสถานที่สวยมากนะคะ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารยาวมากทุกคน คนตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาในห้องอาหารแล้วเป็นไง
เลิศมาก นึกว่าอยู่ฝรั่งเศสค่ะทุกคน
แม่ใช่
ใช่แบบเป๊ะเลยค่ะทุกคน ผนังคือแบบ เป๊ะ
ดินเนอร์วันนี้นะคะ ก็เป็นฝีมือฝ่ายอดีทุกคนเขาก็เชิญเรามาเลย เขาก็เชิญเรามาทานข้าวที่พระราชวัง มันเป็นเหมือน palace something แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็น ห้องอาหารใหญ่มากแล้วคือที่ประทับใจก็คือพวก decoration สถานที่สวยมากทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะ ได้ทานอะไรบ้างนะคะ แต่โต๊ะข้างหลังเนี่ยก็คือ โต๊ะยาวทั้งหมดเนี่ยเป็นขนมหวานหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรทานบ้างวันนี้
ในส่วนของโต๊ะทางด้านหลังเรานะคะ ก็จะเป็นโต๊ะของหวานทั้งหมดเลย มีเค้กพุดดิ้งหลากหลายแบบหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนมากคนที่นี่เนี่ยจะชอบทานอินทผลัมนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบสดแบบแห้งแล้วก็อยู่ในขนมต่างๆ เยอะแยะมากมาย เขาเชื่อกันว่าอินทผลัมจะช่วยทำให้ร่างกายที่อ่อนเพลียจากการอดอาหารมาทั้งวันเนี่ยมีพละกำลังดังเดิมค่ะ ในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือว่าแอฟริกาที่ต้องเดินทางอยู่ในทะเลทรายก็เลยจะมีผลไม้ชนิดนี้ให้เห็นได้ทั่วไปค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เรายึดช่องแล้วนะคะ ใส่ซ้ายนะคะ
No more ใส่ซ้าย
No more ค่ะ จะมีแต่ชีดา
and ใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอกับข้าวอยู่
ตกดินอยู่นะคะ
ตอนนี้เป็นเวลา6:10 ทุกคนยัง eat ไม่ได้
ใช่แบบนี้นะคะ
วิถีบล็อกเกอร์มือใหม่
ฝากกด <laughs> ติดตามช่องเราสองคนด้วยนะคะ จะชื่อว่าช่อง พี่ใหม่ นะคะ Take over ว้าว
ไม่มีการ เตรียมอะไรทั้งนั้น
อันนี้ก็คือ appetizer ขำๆเลย อาหารมาแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็น feel ประมาณเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะแล้วก็ให้ตัก แล้วก็บุฟเฟ่ต์ขนม น่า eat มาก รับประทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ อาหารก็โอเค แต่ก็อาหารอาหรับมันก็ไม่ได้ถูกปากเท่าไหร่ feel เนื้อแกะ
ขนาดตัวเองเป็นคนกินเนื้อเก่งมากๆนะแต่ว่าพอเจอเนื้อที่เนี่ยรู้สึกมันคาวอ่ะ
มันมีกลิ่น
เข้าใจปะ เออมันมีกลิ่นอ่ะแต่แบบถ้าเกิดว่าคนเหมือนเป็น feel คนที่แบบไม่กินเนื้อแล้วมากินเนื้อมันจะเป็น feeling นั้นเลยคือมันตึ้ง มันตึ้งอ่ะแบบเคี้ยวต่อมาได้อ่ะ
หวานคืออลังการมากทุกคนเขาไม่เน้นกินของคาวกันนะที่เนี่ยคือคนประเทศนี้เขาจะเป็นโรคนะของหวาน
โอ้ยแต่ของมัน เออใช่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  <laughs> จริง
และของหวานคือจึ้งอลังการประทับใจมากเลิศ
มากความงงของที่เนี่ยคือถ้าเป็นงานเลี้ยงบ้านเราใช่ปะมันจะมี feel แบบว่าพิธีรีตองเอยนู่นนี่นั่นแต่ด้วยความศาสนาเขาเนาะ งานเริ่ม5 โมง6 โมง กินจริงๆได้ทุ่มหนึ่งตอนนี้กี่โมงเอ่ย2 ทุ่มปะ ไม่ถึง2 ทุ่มคือกินข้าวกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงกินเสร็จปุ๊บ เจ้าภาพประกาศงานเสร็จปุ๊บปุ๊บกลับเว้ย
ก็คือเป็นพิธีการที่รวดเร็วเขาไม่พิธีรีตองอะไรมากเหมือนเรา
ถูก คนบ้านเราอ่ะเขาจะเป็น feel แบบเฮ้ยนั่งก่อนเกรงใจเนาะใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวนั่งในงานก่อนเดี๋ยวค่อยกลับเออเดี๋ยวนั่งเรือแล้วก่อน
อันนี้ก็คืออิ่ม
นี่ปุ๊บเสร็จปุ๊บกลับ
อิ่มแล้วตัวใครตัวมัน
กลับแบบ เฮ้ย งงเออจริง
จบแล้วค่ะสำหรับการรับประทานอาหารที่พระราชวังวันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆ